โอเค อันเนี้ย คนที่ส่งคลิปมาให้ก็คือแบบว่า oh my god ไม่บอกชื่อคลิปเลยค่ะ
มาลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ
หลอนแน่ๆฉันว่านะโอเค
ฉันก็ว่าอย่างนั้น
ว้าวว้าวเฮ้ยเล่นของลูกอ่ะเธอเอา โอ้ my god พัง
ฉันปิดดังไปหรือเปล่า
ว้า
คือตัวกับของเล่นอ่ะ
ย อ่ะ
อ้าว
อันนี้ก็แบบซื้อจักรยานมาใหม่นะคะอุ้ยเธอ
อ้าว นึกว่าลูกจะปั่นค่ะ
มันของเด็กมันก็ เธอเธอเธอเคยดูใน TikTok ไหมที่แบบว่าผู้หญิงตัวใหญ่แล้วก็แบบว่าเนี่ยคือมันจริงเหรอฉันคิดว่าแต่แบบเขาแค่เล่นนะโอ้ยไม่ก็จะไม่กล้าเล่นของในนั้นเลย้อ่ะ
โอ้หักเลยอ่ะ โอ
อันนี้คือแบบพวกที่เล่น วี อาร์ นี้จะเป็นแบบนี้ทุกคนเธอ
อ๋อในวี อาร์
คือแบบ
คือควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เธอเธอเธอพ่อฉันพ่อฉันคือแบบว่าโอ้โหทีวีนี่จะพังละ อันนี้ที่ไหนเอ่ยอ่ะ
นี่อะไร กระจกเหรอ
เฮ้ยกระจกแต่โคตรใส่เวอ
ใส่มาก
ร์แล้วคือแบบชนเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวไม่ว้าวไม่ได้อ่ะคือมันต้องว้าวว่า
ไม่หวังไม่ได้
อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> ก็แบบสั่งมาแล้วแบบนี้แล้วก็แบบคาดไม่ถึงน้องหมาจ้ะ
น้องหมาเอาไปกินจ้า
อุ้ยถ้าอยากจะเห็นแมวเปอร์เซียแล้วก็กลายเป็นสฟิงซ์เนี่ยก็ต้องไปดูใน TikTok ชิคกี้พายนะคะ
นี่อะไร
โอ้ my god นาฬิกา
ว้าว
นาฬิกา อุ้ยเธอไม่เหมาะกับ
อุ้ยใหญ่มากอ๋อเอ้าไม่ใช่
ไม่ใช่อุ้ยมีตลับเมตรด้วยเธอ
ตลับเมตรเหรอ อ๋อเอามา
เขาไปช่างเออโอ้
ดี ไอ วายอย่างนี้เหรอ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
Amazing เธอ
ใส่เพชรเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องผลิต เอ ที เอ็ม เหรอ แล้วฉันจะใส่แบบไหนอ่ะใส่ยังไงอ่ะมันรัวเหรอหรือว่ายังไง
เออ งงงง
งง ว้ายแสดงว่าเธอไม่ฉลาด
ยังไง
อ่ะอ่ะอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวต้นไม้ไม่ล้มค่ะ
โอ๊ยแทนที่จะช่วยอ่ะมา
อ้าว
เฮ้ยแซ่บ
อ๋อ สติกเกอร์ตรงรถ
ว้าวมีแบบนี้ด้วยฉันอยากได้เธอ อยากได้ก็คือแบบขับไปไหนก็จะมีแต่
แล้วเธอจะเอารูปแบบไหนอะ
ก็ก็เอาแบบเขาก็คือแบบเออก็คือถอดถลกให้หมด
แบบนี้เลยเหรอ
อ่าอันนี้คือ
มา
อะไรเอ้า
เอา ไปเหยียบแตกเลย
แตกเลยอ่ะ แต่มันไม่ค่อยว้าวหรอกแต่แบบคือแบบทำทำไมอ่ะ
โอ้ ใช่
ทำเพื่อ
เพื่อ นี่อะไรงู
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่ตัวอะไรอ่ะ
งู อันเนี้ยนักปั่นจักรยานเนี่ยก็แบบเออ
เอา
ก็แบบเออเล่นกันเงี้ย
อืม
แต่ต้องคนที่แบบจับงูเป็นนะ จับไม่เป็นคือแบบมันงับเลยนะ เฮ้ย อ่ามา วีไออันนี้คือแบบเราต้องไต่อ่าไอ้ไม้แค่เดียวแล้วมันเป็นตึกสูงๆชิคกี้พายเคยทำแล้ว
นี่อะไรอะไรวีอาร์เหรอ โอ๊ยล้มเลยอะเธอ
มันเสียวมันซ้ายหมดเลยจ้า
ตก ไม่กล้าเล่นละนี่อะไร
ไม่ยอม
อ๋อเขาถ่ายคลิปวิดีโอ
เอา มันกำลังไข่คลิปกินบ่
อีน้อยนะผมพูดเรื่อง
กำลังแซบเลยอะ
คือหน้าแบบ
คือแบบกูกำลังไป
ไปจิ้มน้ำพริกเลยอ่ะ
แล้วแบบปุ่ม
นี่อะไร
อ่ะอันนี้
ไปจ้ะอ้าวน้ำตื้นเหรอ
จ้ะจ้ะ ตายน้ำตื้น
ไม่ได้ค่ะมาแล้วจ้า
เฮ้ยคุณเธอเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ my god
หักเลย
คือ
ติดอยู่ตรงเสาอะแล้วหักเลยอย่างเงี้ย
ถ้าว่าเป็นเพราะคนเฮ้ยเฮ้ยอันนี้โดมิโนหรือว่าช็อกโกแลตเฮ้ยเฮ้ยวุ้ยวิวว้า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 วดาดาดา
น้ำหนักเขา ไปแล้วจ้าไปแล้ว
ดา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 
ลุ้นลุ้นลุ้น
หุย อ๋อ
อ๋อ
เอ
กว่าจะได้กินอ้าวกว่าจะได้กินนมหก
้ย แล้วแบบเออคือแบบเออเสียตรงสุดท้ายนี่แหละ
ใช่
อ่ะมา
อ่า
คลิปต่อไป อยากเขาทำอะไร
มายากลเหรอ
อือหืออ่ะเอาคือแกล้งเพื่อนไงแบบ
เฮ้ยเฮ้ยแบบแล้วแบบเขาไม่รู้เหรอคือเขาไม่คนสุดท้ายอ่ะ
ก็เก่งอ่ะก็แกล้งเพื่อนไง
เดี๋ยวเราลองทำบ้างไปทำบ้างเอาดูดฝุ่นดูดยังไงคะเครื่อง <laughs> ใส่เนี่ยแล้วคนแล้วคนที่เห็นก็ไม่บอกเหรอ
แล้วก็ดูดไปเรื่อยๆคือแบบอะไรอ่ะอะไรอ่ะคือแบบกูงงอ่ะอ่ะ
อ่ะมาจ้า
มา ทำได้ปะ
คนนู้นน่ะเขายืน
คนโน้นอ่ะยืนแต่เธอ่อ่ะทำจริง
ใช แน่
เออ
อ่ะโต๊ะแตกเลยจ้าน้องหมา
อ่ะ
เกือบจะดีอยู่แล้ว
อ่ะมาม่า
โอ้
อยากกินอ่ะเธอเอ้าแล้วมะเขือเทศติดอยู่ตรงอ่ะวายวายไม่ทันจ้ะ
เฮ้ยอะไร คือหยิบมาแล้วหลุดมืออย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรต้มน้ำแต่คือหิมะ
อะไร ใช่
แล้วแบบโอ้
อ้าว
เอา
คือจะโยนน้ำขึ้นไปหรือเปล่าแล้วไอ้
คือจะโยนน้ำแล้วแบบจะได้โชว์ว่าน้ำอ่ะมันจะแบบกลายเป็นน้ำแข็งแต่ว่าหม้อแตกเอ้ยเธอ
เออ โอ
อันนั้นนะอุบัติเหตุคือแบบถ้าย่กดัมเบลก็แบบอ๋อแบบหงายคือแบบหัวแตกเลยนะคือแบบ
้ ใช นี่อะไรแก้วไวน์
วัดซาบอ๋อเออ
ว้าโอ้ no ว้าว
เฮ้ยเปิดแบบนั้นได้เหรอ
ใครเขาทำอย่างนั้นกัน อันตรายอ่ะเฮ้ยใช้แก้วเราเปิดไวน์ อะไร
ดอกมันเหี่ยวแล้วอะดอกดาวเรืองไง
ไม่เหี่ยวอ่ะไม่ใช่ คือคุณจะรดน้ำอ่ะคุณแค่เอาน้ำฉีดปะแล้วไปใส่ในฝักบัวอีกทีนะแล้วเอาฝักบัว
คืองงมากจะทำให้มันยุ่งยากทำไมเออ งง
งงงงเหมือนกัน
อ่ะอันนี้เครื่องบินที่จีนนะหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะมันคืออ่ะ
ปิดเพื่อ
เดี๋ยวก่อนเปิดได้
รู้เหรอว้าย
แล้วเอาเอาแล้วหลุดไปเลยเธอ คือจะถ่ายรูปอะเอาโกโปรไปอะ แล้วแบบหลุดเลยอะได้อะไรอะ
โอ้ย ใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ย อ้าวคือเต้น
คือเต้นเฉยเลยกู
อ้าวเขาไม่กลัวเหรอ
เขาก็รู้แหละว่าแฟนเขาแกล้ง
แล้วถ้ามันเกิดเป็นจริงอะ
แต่จริงอะ ก็เดี๋ยวดูก่อน What's up เอ้ย
เฮ้ย ดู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  ของจริงป่ะ
อะไรอะ คืองงอะ แต่ถ้าแบบนั้นคือแบบฉันแบบกรี๊ด เอา ขอโทษนะคะจะทำพักนั้นอ๋อ เธอมันเข้าไปที่ตาหมดแล้วมันไม่เห็นแล้วเธอ อีแซบเวอร์แต่ว่าถ้าคนที่ทำไม่เป็นก็คือผ่านไม่เป็นนะ
เออ ใช
เครื่องมันก็จะตีน้ำตาลไปเรื่อยๆอ่ะอ้าว
่ อ่ะ รอดูรอดูรอดู
ว่า
อ่ะคุณทำอะไรของคุณ
เอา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 ยาเคยเห็นที่แบบว่าเขากระชากแล้วแบบแก้วไวน์แบบตั้งกันเป็นพรึบเงี้ยไม่ตกอ่ะมา
โอ้ นี่อะไร
เออ
อ้าว
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่คือเขารีวิวเหรอ โคตรไม่ได้อ่ะเธอ
แต่มันอันตรายมากเลยนะ
โคตรไม่ได้
ไปมีดหลุดอย่างนี้เลยเหรอโอ้ย
เฮ้ย อ่ะ
นี่อะไรกดไม่ลงอย่า
ก็ไปกดที่เซเว่นอ่ะอ้า
เดี๋ยวพังเชื่อแน่น
มันก็มีเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดเนาะ
ใช่
อุ้ยอย่าอย่าให้โดนฉันนะอ้ายฉันเสียวอยากจะคิด
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับเราเราจะทำยังไง
ฉันจะไม่ไปเซเว่นแล้ว อุ้ยไม่ก็ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแบบสวยๆงามๆกับฉัน
อืมกับฉันด้วย
อย่าผิดพลาดโอ๊ยเสียว